มาชมโตครับ เทงานแปลงยังไม่เสร็จเลย เอียงแล้วครับ ตกครึ่งหนึ่งแล้วครับ บ้านมุย
มาตลาด
ได้อันเดียว
มันจอมมูเอง
นังโยมปีกันร้อยหนู เพิ่นว่าให้
เรื่องตัวนี้มือเทพประเรเลย
ดินเหนียวด้วยครับ ไม่นะ
นะปเจกทายนะ ยำยะอำทาย
ไปย่ำน้อยไทย
มึง มึงอย่ามันลอยทายหนูกระเด้หนู
เออนี่ทายบ้านแต่ก็ได้โจ๊กแน่
รถไหม น่านะอันนี้นะไฟไทยเออ
นี่ หลงจ้ะ
จากกี่
บูเลต
เต็งจากกี่ปูน คิว มาเจ้าเต้นเหมือนกับปียะมีนพาตัว อันนู้นจากบอขึ้นเองเอง
ขึ้นมาติดตามนะ
นะ
ขึ้นมาติดตาม
ติดตามเว้ย
ก็ติ๊กต็อก
ตามเออเออ
ก่อนเลย ฮะ ฮะ เออยายไปเอาบอทรายเลย
ตอนนี้ยายไม่เอา
ยายไม่เอา ไอ้จะเซ็ตของยายก่อนนะ
เบอร์มาเที่ยว
ค่อยเซ็ตขายใหม่
เบอร์มาเที่ยวมารู้ทันนี้อยู่นี่
ฮะ โอ้ อดนี่
โอ้ยยับ
โอ้ย
ยับยับเมมเล็กใจเอ้ยเออ
ยับ
แต่ก็ที่ลูกลูกจะให้เป็นบะโมไปเลยที่ลูกลูกบะ
รถไถ รถไถต้องลุยแล้วครับนี่ จำเป็นครับ พี่น้อง
โอ้ หมอบแล้วกิ้วหมอบแล้ว ของจังกัดมันนี่อัดยูทูบแล้วเนาะ
อุ้ย ขี้ต้มล้วนๆครับพี่น้อง
ไปไปดีกว่า เตียงไปใครตีเพื่อน ลิงเดือดร้อนตัว
สมุทรสราวในเฮยนู้
แต่ถ้าเราใช้ดอกมีไหมคิดไง
โอ้ยข้าคะแนนเวก็เตียงช่วยหน่อย
เจนจะได้หรือเปล่า
ฮะ
ต้นตัว
คอยชมตอนเอาดินออกครับ
การ
อ่ะมาเลย มาพระนี่
ว่าตีนมือเอ้ยตีนตัวเอ้ย
พอ
พอพอพอ
พอพอ
ปะได้ปะได้เจ๊ฟอง
ช่วยลื่นหน่อย
บัดเลย
จอยเมียนร้อยติจอย กระโตมีในเกิด
แบบใส่นี่มูฮัมหมัดเลย
thành Muhammad mình
ไอ้น้องตุ๊กขนมคลาด้วยนี่ เริ่มเริ่ม น้องตุ๊กได้ขนมคลาด้วย หรือน้อง
ไหวบ่
เลย
อยู่อ่ะดิเสียง ดอกอ่อนเร็ว เสียงแต่ เสียอ่อนเลยดิ เสียง จะนาก็เบาไว้ก่อน
เบาไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แก้ว เงาะเงาะ ยับ
ยับนะยับ
ยับนะ
ยับนะยับยับ
ยับยับจอยับจอวันจอมุยยับ
ยับ วันโมโมเนาะก็ได้ เพื่อนหัว
โมเลย ได้โมเลย
ตี
จะนอนเลย
จะจะน้องเฮ้ย จะน้องเฮ้ย เกิดโม ตอนนี้ถ้าถ้าได้จ้าขึ้นจะเอเตอร์ จะเอจ่ายตังค์ให้มันเตือนจะ
โยได้สายนอวิมัน
อ๋อ
รูน
ลุย
ทิ้งปะโทกแซ่เลย
เราดูครับ อุ้ย น่ากลัว เนี่ยเป็นป่าอ้อยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นโคลงอะ ถ้าเป็นโคลงนี่ยับเลยครับ ดีที่เป็นป่าอ้อยกับป่ามันครับ ข้างๆ
ได้ครอมเลยได้ครอมเลย ครอมเลย เตียงตรงตัวเลย
เขาจะลากเหรอเราดูก่อนครับเราดูก่อน จะลากหรือว่า เราไม่โค น่าจะลากนะพี่น้อง ย้อนแสงไหมครับ สวย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีไม่มีปัญหา ตรงนี้ก็ฟรีครับ เกือบครึ่งรถครับนี่ จ้าตานี่ ได้เฮ้ย โอ้
อ่ะโลกีเลย
ปะฮับฮับมาตันได้ดิ เทตรงนี้แล้วครับนี่ เที่ยวนี้ฟรี หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะฟรีนะครับเที่ยวนี้ แปลงเทแปลงไปมาก็
เฮ้ยเอาผู้ช่วยแยกกันเลย
ออกมาเที่ยวเดียวครับเรียบร้อยครับตกทาง
เอาละเด็ด เด็ดพอเลย เลย
คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับเอาไปต่อกับอีกคลิปหนึ่ง ของฟรีครับนี่โอ้มันครับเรียบร้อย
ลือสัตว์ลือสัตว์
จำก้อสวรรค์ จำ
ข้ออ้อย ลือสัตว์น้องข้ออ้อย ลือ
โกยออกเลยครับ จบปั๊บเรื่องเงียบ ไม่ต้องเยอะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ บาย